มาดูชีวิตประจำวันของเรากัน ไปเลย ตื่นนอนนะทุกคนไปดูกันว่าอากาศวันนี้เป็นไงบ้าง ห้องอาจจะรกหน่อย ห้องอาจจะรกหน่อยนะ อืม อากาศดีมากไปอาบน้ำกันเถอะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้อาบน้ำเลย ไป เข้าสู่โหมดอาบน้ำ เดี๋ยวเราอาบน้ำเสร็จกันนะทุกคน เสื้อก่อน เดี๋ยวไปหาเสื้อกัน เตรียมชุดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกัน เช็ดตัวมานะทุกคน ทุกคนเราไปเริ่มอาบน้ำกันเลย อาบน้ำเสร็จแล้ว ตัวเปียกหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปใส่ชุดกันเลย นี่ใกล้เที่ยงนะทุกคน ตอนตื่นมาก็คือยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ แค่แปรงฟันอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดกันเลย ใส่กางเกงเสร็จแล้วเดี๋ยวแค่ใส่ชุดนะ รู้ไหมทำไมต้องใส่ชุด เพราะว่าเราเป็นคนที่นะ เดี๋ยวเราเช็ดตัวใหม่อีกทีนึงหน่อย แล้วเราก็มาใส่ชุดกันเลย คือแบบแกะยากโคตร ขอใช้คำนี้นะ อืม กลับด้าน เรามีมือเดียวทุกคน เพราะว่าเราต้องอีกมือนึงต้องถ่ายคลิป แต่เสื้อนี้ เย็นจริงๆ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกินเบรคฟาสต์ แล้วอยู่ ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้ว เราก็จะมากินเบรคฟาสต์ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เสื้ออาจจะตัวใหญ่หน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเก็บของและเตรียมตัวไปกินข้าวกัน เอาไปเก็บนี่ อันนี้ นี่เสร็จแล้วเราไปกินเบรคฟาสต์กัน เพิ่งเราจะมาทาอันนี้ก่อน ออกจากห้องก็รุงรังอย่างนี้เลย เดี๋ยวค่อยไปมัดผมใหม่นะทุกคน เดี๋ยวมาทาครีมทาอะไรให้เสร็จก่อน กระปุกครีมมาทาเลยนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมา เออเรียกครีมให้มันนิ่มนะ ไม่รู้จะเรียกอะไร เรียกอะไร ก็ขอเรียกว่าประมาณนี้ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ไปเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกัน นะทุกคน ต่อไปเราก็จะมาทาแป้งกัน ทาเสร็จแล้วนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนทรงผมกันเป็นมัดนะ ผมออกแล้วนะ หวีผมกัน ให้มันเรียบพอประมาณนะ แล้วเราก็จะม้วน ให้มันไม่ขรุขระ ไม่ใช่เราไม่ได้ม้วนเราจะมัด น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปมัดข้างในห้องนะเพราะว่าเราไม่เห็น ไป มัดข้างในห้อง คือลำบากมาก ขอวางไว้ที่ขาก่อนเนาะ เสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินอาหารกันก่อนเลย แล้วนะ อาจจะรกๆหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวมากินอันนี้ นะถือว่ามันจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวค่อยกินไปตอนเที่ยงเลยเนาะ เราไปดูข้างนอกกัน เราไปดูข้างนอกกันดีกว่า ไป ข้างนอกอากาศดีหนูอยู่เหมือน เดิมนะ เมื่อวานถ่ายตอนเย็นนะทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ เออ ปลา ปลาน้อย เนี่ย ชอบเล่นน่ะ ปลาน้อยชอบเล่นน้ำมาก เดี๋ยวไปรอตอนเที่ยงนะ เพราะว่าตอน ตอนที่นอนอ่ะ ไม่ใช่อะ จริงๆเราตื่นมาตั้งนานแล้วแหละ เราก็มาทำของจุกจิกแต่ละอันแล้วทีนี้เราก็ กินของอะไรเสร็จแล้ว แล้วก็คิดไอเดียนี้ได้เนาะ ไอเดีย สุดเจ๋ง ดูสิ บ้านเราจะไม่บอก บ้านเราจะไม่บอกชื่อนะ เพราะว่าอาจจะ เพราะว่ากลัวอันนี้ อ่ะ ตอนนี้ เราก็รอสักพัก ถ้าเราร้อนนะก็ถอดเสื้อ เดี๋ยวนี้เราหนาว อืม เอ้ย เดี๋ยวเอาอันนี้เป็นที่รองค่ะ อย่า อาบน้ำเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้โต๊ะอันนี้มันอาจจะรกหน่อยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราไม่มีโต๊ะ อ่ะ ถ้าไม่มีโต๊ะวางขา แต่ถ้ามีโต๊ะวางขา อ่ะ ตอนนี้ คิว แอนด์ เอ ก็จะมาแล้วนะ เออ วัน วันเสาร์ วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ทุกคน เราจะเปิดให้เม้น คิว แอนด์ เอ นะคะ ถ้าคลิปไหนสามารถเม้นได้ ก็ไปเม้นคลิปนั้นนะ เพราะว่าบางคลิปก็เม้นไม่ได้ แต่วิดีโอสั้นแน่นอน วิดีโอสั้นก็สามารถเม้นได้เนาะ บางคลิปก็เม้นไม่ได้ แต่ แต่ถ้าคนไหนอยากมีอะไรจะถามเดี๋ยวจะลงคลิปตอบให้นะ ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมด ชีวิตประจำวัน ไม่รู้เลยว่ายายจะทำอะไรให้กิน ไป ในบ้านก็คือเสียงดังมาก อืม ตอนนี้เราก็ได้ของขวัญว่า ว่ามารยาทไทยระดับที่สอง นะ เดี๋ยวเราจะไหว้ให้ดู ในคลิปวิดีโอสั้น แบบเป็นจางก็ไปดิดก่อนนะ แล้วก็กับผู้ใหญ่กับศพผู้ใหญ่ กับศพพระ แค่นี้ อ่ะ แล้วก็ไหว้ระดับที่หนึ่งระดับที่สองระดับที่สามระดับที่สี่เพราะไม่ใช่ไม่ไม่มีระดับที่สี่มีแต่ระดับถึงระดับที่สาม แต่รับของเจ้าผู้ใหญ่ส่งของเจ้าผู้ใหญ่แล้วก็อันเนี้ยขณะนั่งพื้นขณะยืนแล้วก็ แล้วก็ขณะนั่งเก้าอี้ เราทำไม่ได้นะเพราะแม่ขี้อาย อ่า อ่า อยากเห็นไหมอยากเห็นไหม เดี๋ยวว่าให้ดูหนึ่งท่าก็แล้วกันถ้าว่าระดับ ไม่ไม่ใช่ถ้าว่าระดับที่หนึ่งเออ